สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint TODAY HASHTAG Tag Tag EP ที่ 88 ค่ะ จากผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาที่ทุกคนลุ้นกันตัวโก่งก็ออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าลุงตู่อยู่ต่อค่ะ แต่ทีนี้หลังจากเรารู้กันแล้วว่าลุงตู่อยู่ต่อเนี่ยมันยังมีคำถามอีกเยอะแยะตามมา จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าความเป็นนายกของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา เริ่มต้นเมื่อวันที่รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ประกาศใช้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามเกี่ยวกับเหมืองทองอัคราและการยื่นบัญชีทรัพย์สินของคุณประยุทธ์ คลิปนี้เราก็เลยจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าหลังจากผลการวินิจฉัยออกมาแล้ว 2 เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ ก็ไปฟังสรุปพร้อมกันได้ในคลิปนี้ค่ะ เรามาดูที่ประเด็นแรกเหมืองทองอัครากันก่อนค่ะ ขอเกริ่นที่มาที่ไปของคดีก่อนเนาะ คือมันเริ่มกับว่ามีเหมืองทองอยู่เหมืองหนึ่งชื่อว่าเหมืองทองชาตรีค่ะ เป็นเหมืองของบริษัทคิงเกตซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติออสเตรเลียนะคะ เขาประมูลสัมปทานจากรัฐบาลในการทำเหมืองทองได้ 20 ปี เขาก็ทำการทำเหมืองทองของเขาตามปกติเรื่อยๆไปแหละ จนกระทั่งถึงปี 57 ค่ะ มีการตรวจเลือดของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงกับเหมืองทองดังกล่าว แล้วก็พบว่ากว่า 1,000 คนเนี่ยมีสารแมงกานีสและสารไซยาไนด์ในร่างกายสูงเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนด เรื่องนี้มันก็เลยนำไปสู่การคัดค้านและการตรวจสอบการสร้างเหมืองทองค่ะ ว่าเหมืองทองเนี่ยได้คุณภาพหรือเปล่า มีการรั่วไหลของสารเคมีใดๆหรือเปล่า ต่อมาค่ะ เดือนมกราคมปี 58 กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ได้สั่งปิดเหมืองทองอัคราเป็นเวลา 1 เดือน ในขณะเดียวกันบริษัทคิงเกตผู้เป็นเจ้าของเหมืองเนี่ยก็ได้ทำการว่าจ้างบริษัทผู้เชี่ยวชาญ ด้านการประเมินเหมืองทองคำมาตรวจสอบที่เหมืองของตัวเองนะคะ ว่าเหมืองทองของเขาเนี่ยได้คุณภาพจริงหรือเปล่า ซึ่งจากผลสรุปก็พบว่าไม่ได้มีสารไซยาไนด์รั่วไหลแต่อย่างใดค่ะ และในเมื่อทางคิงเกตให้บริษัทผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบแล้ว ซึ่งบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทระดับโลกที่ได้รับใบ cert บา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 อะไรอย่างเงี้ยนะ รับรองว่ามันได้มาตรฐานอะพอตรวจสอบแล้วมันไม่พบว่ามีการรั่วไหลของสารไซยาไนด์จากเหมืองทองอะรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากปล่อยให้เหมืองทองเปิดดำเนินกิจการต่อไป เพราะว่าก็เหมืองทองก็ไม่ได้ทำผิดนี่ เหมืองทองก็เลยได้ดำเนินกิจการต่อไปท่ามกลางการคัดค้านจากชาวบ้านค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่ 1 มกราคมปี 2560 คสช.ซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ใช้อำนาจตามม.44 ในการระงับการอนุญาตและการทำเหมืองทองทั้งหมดในประเทศเป็นการชั่วคราว แต่มันเป็นชั่วคราวแบบไม่มีกำหนดนะคะทำให้บริษัท King Gates เนี่ยไม่สามารถดำเนินกิจการต่อได้ก็ต้องปิดกิจการลงแล้วก็ต้องเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดค่ะ แต่ว่าการที่จู่ๆรัฐบาลไทยไปใช้อำนาจอย่างม.44 ในการไปปิดเหมืองทองอ่ะก็ต้องโดนเขาฟ้องอยู่แล้วสิครับ และใช่ค่ะทางบริษัท King Gate ได้ฟ้องความเสียหายต่อรัฐบาลไทยเป็นมูลค่ากว่า 25,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งมันก็เป็นความชอหอของคนไทยทั้งประเทศจ้าที่จะต้องมานั่งแบกหนี้ 25,000 ล้านบาทแต่ช้าก่อนค่ะในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเคยถูกยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบนะคะว่าคสช.เนี่ยถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าเพราะถ้าคสช.ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอะคุณประยุทธ์จะไม่มีสิทธิ์ลงรับเลือกตั้งในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีค่ะเพราะมันมีกำหนดคุณสมบัติอยู่ว่าคนที่จะเป็นนายกได้เนี่ยจะต้องไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้นและผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาค่ะว่าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐซึ่งมันก็เลยทำให้คุณประยุทธ์เนี่ยสามารถดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐงั้นก็แปลว่าตอนที่คุณประยุทธ์ใช้อำนาจของคสช.ใช้อำนาจของม.44 ในการสั่งปิดเหมืองทองเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อำนาจในนามของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะแปลว่าเขาใช้อำนาจในนามของบุคคลนั่นหมายความว่าหากเกิดเหตุเกิดความเสียหายอะไรอ่ะมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของรัฐบาลค่ะเพราะว่ามันเป็นการกระทำส่วนบุคคลดังนั้นการกระทำทั้งหมดก็ต้องเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าเหตุเหมืองทองที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเขาไม่ได้ทำในนามของรัฐไอ้ค่าเสียหาย 25,000 กว่าล้านบาทเนี่ยจะเอาเงินภาษีของประชาชนปิจ่ายไม่ได้ประชาชนก็เฮดีใจกันยกใหญ่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องเสียภาษี 25,000 กว่าล้านบาทไปอะเนาะแล้วพอล่าสุดยิ่งมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาว่าให้นับว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกตั้งแต่วันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 แต่การประกาศปิดเหมืองทองเนี่ยมันประกาศตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 60 ค่ะก็คือประกาศก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 น่ะยิ่งเป็นการยืนยันชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยว่าก่อนหน้านี้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเขาใช้อำนาจในฐานะบุคคลดังนั้นตอนนี้มันมี2คำตัดสินวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าคุณประยุทธ์เนี่ยจะไม่สามารถอ้างได้เลยว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ไม่สามารถใช้เงินของรัฐบาลในการไปจ่ายเป็นค่าชดเชยคดีเหมืองทองได้เลยนะแต่ถึงคำวินิจฉัยหรือว่ากฎหมายในลักษณะลายลักษณ์อักษรมันจะเขียนไว้แบบนั้นค่ะว่าคุณประยุทธ์จะต้องชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวเพราะเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแต่ในเชิงปฏิบัติอ่ะมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ไงตอนนี้ทุกคนต่างจับตามองแล้วก็หวาดระแวงกันมากนะคะว่าคุณประยุทธ์แอบเอาทรัพย์สินหรือเอาเงินของประชาชนเนี่ยไปจ่ายให้กับบริษัทคิงเกตเป็นค่าเสียหายในค่าโง่เหมืองทองอัคราครั้งนี้ซึ่งก็น่าเศร้ากว่าที่ความเป็นจริงมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแบบนั้นอยู่ในขณะที่กำลังเจรจาไก่เกลี่ยกันอยู่ตอนนี้จู่ๆเดือนพฤศจิกายนของปี 63 บริษัทคิงเกตก็ได้เปิดเผยว่าตนเองได้รับอาชญาบัตรพิเศษสำรวจเหมืองทองครอบคลุมพื้นที่ 397,226 ไร่ในเขตอำเภอชนแดงและอำเภอวังโป่งมีอายุ 5 ปี ทุกคนก็แบบเฮ้ยหล่อนดูมีพิรุธนะเรื่องนี้ค่ะนางสาวจิราพรสสจากพรรคเพื่อไทยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะได้เปิดเผยเอกสารลับที่ชี้แจงให้เห็นว่า มีการให้สิทธิ์กับบริษัทคิงเกตให้สำรวจแร่ทองเพิ่มขึ้น 400,000 ไร่เพื่อแลกกับการถอนฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการยกเลิกสัมปทานครั้งแรกเพราะที่ปรึกษาทางกฎหมายของไทยระบุว่าไทยอาจแพ้คดีต่างๆง่ายๆคือคุณจิราพรจะบอกว่ารัฐบาลน่ะเอาทรัพยากรหรือทรัพย์สินของคนในประเทศไปแลกกับการถอนฟ้องคุณประยุทธ์นั่นแหละแต่ในตอนนั้นค่ะคุณวิษณุทับเที่ยงอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่บอกว่าไม่จริงที่ให้ไปสัมปทานเนี่ยเป็นการให้แบบปกติเพราะมีผู้ประกอบการยื่นร้องขอมาตนพิจารณาแล้วว่ามันไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของประชาชนก็เลยอนุมัติไปก็แค่นั้นแหละไม่เกี่ยวกับเรื่องการถอนฟ้องคุณประยุทธ์แต่อย่างใดนะแต่ถามว่าตอนนั้นสังคมเชื่อในเรื่องนี้ไหมก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่อะค่ะเพราะมันก็ดูแบบจังหวะจะโคนมันดูตรงกันดีเหลือเกินอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือจบเรื่องคดีเหมืองทองอัคราค่ะสรุปง่ายๆก็คือคุณประยุทธ์ต้องรับผิดชอบความเสียหายจากการใช้ม.44 ในการปิดเหมืองทองด้วยตัวคนเดียวตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าคุณประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐและการที่วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญออกมาชี้แจงชัดเจนขึ้นการนับว่าคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่เริ่มประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 มันก็เหมือนแค่เป็นการตอกย้ำเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะว่าคุณประยุทธ์เริ่มเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตั้งแต่ปี 60 เริ่มเป็นนายกเมื่อปี 60 แต่ในความเป็นจริงอ่ะไอ้เรื่องจริงที่ว่าคุณประยุทธ์ต้องชดใช้เรื่องเหมืองทองอ่ะมันออกมาชัดเจนตั้งนานแล้วนะสิ่งนี้ก็แค่ตอกย้ำให้มันชัดขึ้นเฉยๆแต่ที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นแค่ในเชิงทางทฤษฎีเฉยๆนะคะในเชิงปฏิบัติก็ตามที่เราเล่าให้ฟังไปแหละว่ามีหลายคนก็กังวลกันว่ามันจะมีการลักไก่เอาสมบัติของชาติไปให้บริษัทคิงเกตเพื่อแลกกับการถอนฟ้องคุณประยุทธ์หรือเปล่านะอันนี้ก็จบเรื่องเหมืองทองอัคราค่ะต่อไปเราไปดูเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินกันหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่าคุณประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่วันที่เริ่มประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 มันก็มีหลายคนตั้งคำถามเขาว่าเอาแล้วแบบนี้ก่อนหน้านี้ที่คุณประยุทธ์บอกว่าเขาเคยเปิดเผยไปแล้วเมื่อปี 57 แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยอีกเพราะเป็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องแบบนี้มันก็ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ตอนนี้คุณประยุทธ์จะต้องออกมาเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของตัวเองเรื่องนี้ค่ะอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะเขาบอกว่าตามปกติแล้วกฎหมายเขาจะไม่ใช้ย้อนหลังกันโดยเฉพาะหากการใช้ย้อนหลังแล้วเป็นผลร้ายต่อบุคคลการนับความเป็นนายกของคุณประยุทธ์ตั้งแต่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรส่วนเรื่องราวของมาตรา 264 ที่ระบุไว้ว่าให้นับคนที่เป็นนายกอยู่นะตอนนั้นน่ะถือว่าดำรงตำแหน่งนายกอยู่แล้วอันนั้นน่ะมันเป็นบทเฉพาะกาลเฉยๆซึ่งมันก็ไม่ได้ชัดเจนเรื่องความต่อเนื่องอะไรนะคะส่วนเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สินที่คุณประยุทธ์อ้างว่ายื่นไว้ตั้งแต่ปี 2557 เมื่อไม่มีการยื่นบัญชีใหม่ก็แปลว่าเป็นนายกต่อเนื่องมาเรื่อยๆมีคนเข้าใจผิดว่าศาลรัฐธรรมนูญเคยมีการตัดสินเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ไว้แล้วแต่ความจริงศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยมีคำวินิจฉัยเรื่องนี้เลยค่ะมีแค่การตีความของปปช.เท่านั้นที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องยื่นใหม่นะในแง่กฎหมายแล้วกฎหมายของปปช.เองก็บ่งชี้ไว้แบบนั้นด้วยค่ะเขาบอกว่าการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องหรือพ้นจากตำแหน่งแล้วเข้ารับตำแหน่งใหม่ไม่เกิน1เดือนไม่จำเป็นจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินใหม่ ก็คือจะยื่นหรือไม่ยื่นก็ได้ และในทางความเป็นจริงเนี่ยคุณประยุทธ์เขาก็แถลงว่าเขายื่นนะคะ แต่เขาแค่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนเฉยๆนะ เอาสรุปง่ายๆก็คือคนที่จะตัดสินว่าคุณประยุทธ์จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินใหม่หรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแต่มันเป็นปปชค่ะ แล้วปปชก็ไม่ได้มีปัญหากับการที่คุณประยุทธ์ไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินใหม่แค่นั้นจบ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคดีความและความต่อเนื่องต่างๆ จากการที่ศาลรัฐธรรมนูญประกาศว่าความเป็นนายกของคุณประยุทธ์เริ่มตั้งแต่วันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 นะ โอเคค่ะสำหรับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบข่าวการสรุปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe workpoint today ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ส่วนใครที่ยังอยากเจออยู่ไปเจอเนมได้ที่ช่องเนม HASHTAG นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน HASHTAG หน้าค่ะ บ๊ายบาย
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้